พี่น้องขอมาแอดมินจัดให้ครับ ปิดท้ายรายการด้วยคัดให้เล่น บนคือบนล่างคือล่างแยกชุดให้เบ็ดเสร็จครับ สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่100%ตามสโลแกนครับมื้อนี้แอดมินพาพี่พาน้องไปปิดท้ายรายการด้วยคัดให้เล่น พี่น้องขอมาแอดจัดให้ทันที บางคนว่าแอดมินข่อยบ่มีเวลาคัดให้ข่อยแน่ ตัวเด่นตัวใดตัวเด็ดตัวใดตัวให้เล่นตัวใดไม่มีเวลาคัดแอดมินคัดให้ครับงวดนี้แอดมีเวลาเลยคัดบอก9 เรา10ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาครับ คัดให้เล่นส่งท้ายรายการ นี่ครับพี่น้องครับแยกบนแยกล่างให้เบ็ดเสร็จบน18ชุดล่างตัดออกมาแล้วเหลือแค่10ชุดครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องซื้อเอาในนี้ซื้อเอาในนี้ด้วยครับเด้อแต่ก็แอดมินก็บ่รู้หรอกครับเพราะว่าแอดมินคัดออกมาจากคณาจารย์หวย100ตัวบน100ตัวล่าง100ตัวตัดดับออกมาแล้วเรียบร้อยตามที่คณาจารย์ที่แอดมินมาในช่องของเราช่องอื่นไม่เกี่ยวเอามาตัดจะเหลือเท่านี้ถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ตามกันไปครับถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบก็หลีกเลี่ยงด้วยครับเด้อ พิจารณาเอาครับพี่น้องครับ จงพึงเสมอไว้ว่าไม่มีใครรู้จริงบ่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับเงินทองอยู่ในกระเป๋าของท่านท่านจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ตามปิดท้ายรายการวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญโชคโชคมั่นหมาน งวดประจำวันที่1สิงหาคม2568สิมีตัวใดแน่เอามาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับหวยแอดมินคัดให้เล่นพี่น้องขอมาเยอะหลายต่อหลายท่านบ่มีเวลาคัดบ่มีเวลาทำไม่มีเวลาตรวจสอบแอดมินจัดให้ครับเอาเฉพาะคณาจารย์ของเฮาที่มีอยู่ในช่องนี้เท่านั้นงวดประจำวันที่1สิงหาคม2568ครับบน แอดมินคัดออกมาแล้ว พร้อมตัวกลับเฉพาะบนนะครับเด้อมี18ชุดครับเฉพาะบนครับ18ชุดเท่านั้น แอดมินคัดออกมาแล้ว18ชุดเท่านั้นแต่อย่าไปเชื่อยังให้มากมายเลยครับเด้ออย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายเสือคนไวไลก็บ่ดีถ้าบ่เสือคนเสลยก็บ่ดีอีกแล้วครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องจะซื้อถามว่าหวย18ชุดเรียบร้อยเฉพาะบนขาลงทุนตัวละ1บาท ตัวละ1บาทก็มีกำไรถ้ามันออกมาครับพี่น้องครับถ้ามันออกมา เพราะว่าหวย100ตัวตัดออกมาแล้วจะเหลือแค่18ตัวเท่านั้น 43 54 46 74 84 49 58 53 57 75 85 95 65 56 45 35 34และ94ครับพี่น้องครับนี่แค่นี้ครับพี่น้องครับเท่านี้แอดมินคัดเด่นออกมาแล้วเรียบร้อย จาก100ตัวตัดออกมาจากหวยดับ ถ้าคณาจารย์ทุกคณาจารย์เอาอยู่ครับพี่น้องครับถ้าทุกคณาจารย์เอาอยู่ จะออกเท่านี้ครับพี่น้องครับ18ชุดส่วนล่างนะครับเด้อล่างตัดออกมาได้เยอะมากๆได้เยอะอีหลีครับพี่น้องครับจากหวย100ตัวเหลือแค่10ตัวเท่านั้นเหลือแค่10ตัวเท่านั้นครับพี่น้องครับนี่ครับเฉพาะล่างนะครับเด้อเฉพาะล่างบนไม่เกี่ยวบนก็คือบนล่างก็คือล่างครับ แยกบนแยกล่างออกมาแล้วเบ็ดเสร็จครับเหลือแค่10ชุดครับ24 04 25 54 45 74 47 75 57และ79ครับพี่น้องครับ เท่านี้ครับเพราะว่าคณาจารย์ของเฮา ตัวดับก็ไม่เยอะ แต่ แอดมินพยายามตัดออกมาแล้วคัดแล้วคัดอีกจะเหลือเท่านี้ครับพี่น้องครับในบางครั้งที่แอดมินเห็นมาเรื่อยๆในบางครั้งบนจะเยอะ บนจะน้อยก็มีครับมีมากมีหลายครับส่วนล่างครับส่วนล่างก็มีงวดนี้แหละครับน้อยกว่าหมู่ครับ น้อยกว่าหมู่ที่สุดล่างครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าไปพิจารณาด้วยครับเด้อ บ่มีไผฮู้จริงครับพี่น้องครับไม่มีใครรู้จริง แอดมินก็บ่รู้เพราะว่าแม่ๆลุงปานาอาแอดมินคิดว่าพี่น้องก็บ่รู้คือกันครับพี่น้องครับให้พี่น้องเข้าพิจารณาเอาเด้อครับเด้อปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่1สิงหาคม2568ให้พี่น้องคัดให้พี่น้องมาเล่นเอาเฉพาะตามนี้แต่ถ้าพี่น้องมีหวยดับอีกท่านคณาจารย์ท่านใดที่ว่าดับแม่นๆก็เอาไปตัดอีกที่หนึ่งจะเหลือน้อยที่สุดตัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับเด้อ ถ้าคณาจารย์ท่านใดที่ว่าดับแม่นๆเอาไปตัดออกครับพี่น้องครับให้เหลือน้อยที่สุด เพราะว่าการซื้อหวยเฮาจะไปซื้อหวยแบบบ่มีที่มาที่ไปของหวยมันก็บ่เป็นผลดีครับพี่น้องครับแต่มันเป็นดาบสองคมเด้อครับเด้อมันเป็นดาบสองคมครับเพราะว่าหวยกองฉลากไม่มีหวยดับและกองฉลากมันไม่มีหวยเด่นอยู่แล้วแอดมินบอกเก้าและสิบเสมอเสมอครับ ถ้าเราคัดออกไปเยอะๆเยอะถ้ามันออกมาตามที่คัด ตามที่เราคัดไว้มันก็ดีไปครับพี่น้องครับแต่ถ้ามันออกมาตัวที่เราตัดออกเสียสิทธิ์ครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอามากๆแอดมินคัดให้เล่นปิดท้ายรายการขอให้พี่น้องเอาไปลงทุนก็ขอให้พี่น้องมันปังๆด้วยครับเด้อ ลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงทุกครั้ง บ่แม่นว่าตะบีตะบันซื้ออย่างเดียว ให้ใช้สติเยอะๆ ครับ เศรษฐกิจไม่ดี บ้านเมืองเฮาก็บ่สงบ พยายามเซฟได้เซฟครับพี่น้องครับ เงินออกมากกว่าเงินเข้า ถ้าเซฟได้ให้เซฟเด้อครับเด้อ ถ้างวดใดสับสนอย่าไปซื้อเป็นเด็ดขาด อย่าไปซื้อเด้อครับเด้อพี่น้องครับ บ่ตายครับพี่น้องครับ ไปหาลอตเตอรี่ไว้ติดกระเป๋าไว้ จักใบสองใบ เพื่อบุญผลาบารมีเฮา ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบันชาติ เพิ่นนำมาส่งมาอยู่ให้เฮาถูกรางวัลใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้ ให้พี่น้องเฮาใช้สติไตร่ตรองพิจารณาเอาหลายๆ ครับ คัดให้เล่น ปิดท้ายรายการงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 กับสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามารับชม กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อย และคณาจารย์ต่างๆ ได้ดีเสมอมา ฝากในเด้อครับเด้อ ฝากส่งฝากยู ฝากดันให้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นทาน ทานหยังกะซ่างครับพี่น้องครับ ได้บุญได้ผลาเบิด ทานบุญบารมี หรือทานทุกสิ่งทุกอย่าง อาทิเช่น ทานด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้คนที่กำลังเคว้งคว้าง ที่บ่มีที่มาที่ไปของหวย ซื้อหวยแบบสเปะสปะ ซื้อหวยแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ บ่เป็นผลดีครับพี่น้องครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปที่มินลง หวังว่าสิมีประโยชน์บ่หลายก็น้อยครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้พี่น้องเฮาสมมุ่งมั่นดังปรารถนา เงินไหลกอง ทองไหลมา คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ